ปวดเหงือกปวดฟันหนึ่งนาทีหายเป็นปลิดทิ้ง สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta Supasit เจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรในครัวเจ้า นั่นก็คือกะเพรา วันนี้บ้านพัดมีกะเพราแดงเจ้า ส่วนมากจะปลูกกะเพราแดงไว้เนาะ สูตรกะเพราวันนี้ท่านใดที่ปวดฟัน ปวดมาก ปวดจี๊ดขึ้นสมองเลยเจ้า ฟันเป็นรู วันนี้กะเพราช่วยท่านได้เจ้า เราจะใช้กะเพราเนี่ยจะใช้กะเพราแดงหรือว่ากะเพราขาวก็ได้เจ้า ได้ทั้งสองชนิดเลย เด็ดมาเลยเจ้า หนึ่งกำมือ จากนั้นก็ตำให้ละเอียด แล้วก็บีบเอาน้ำ เอาไปหยดบริเวณฟันที่เป็นหูหรือว่าที่ปวดฟันนะเจ้า สองสามครั้ง อาการปวดจะค่อยๆทุเลาและหายไปเลยเจ้าคุณผู้ชม มันหยอดนะเจ้าเนอปวดฟัน ฟันเป็นรูตรงไหนเอาไปหยอดเลยเจ้า คั้นให้ได้น้ำแบบข้นๆเลยนะเจ้า เอาหัวน้ำมันเลย คั้นน้ำกะเพราเนี่ย แล้วก็หยดลงไป หรือว่าอมก็ได้เจ้า อมไว้สักพักหนึ่ง อาการที่ท่านปวดที่ท่านเจ็บจี๊ดขึ้นสมองนะเจ้า จะดีขึ้น จะทุเลาเบาบางแล้วก็หายไปเลยเจ้า สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดเจ้า ระหว่างที่เฮาอมหรือว่าที่เฮาหยอดนั้น ฟันเฮาลิ้นเฮาจะออกชาๆหน่อยนะเจ้าเนาะบ่ต้องตกใจเจ้า อันนี้เป็นผลข้างเคียงที่ว่าจะทำให้อาการปวดนั้นทุเลาเบาบางแล้วก็หายไปเจ้า ด้วยการใช้กะเพรานะเจ้า จากกะเพราแดงหรือว่ากะเพราขาวได้ทั้งสองอย่างเลยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า